นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปรีดู story มันๆใน What City แล้วผมก็เป็น story ระหว่าง SMD เสียไม่ได้กับ NTR นะผมก็ Notorious นั่นเองเนาะก็ story นี้จบมาก็น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้เนาะสำหรับเสียไม่ได้กับNTR นะผมก็คือ story เนี่ย NTR ใช้การริปเปอร์เนาะเปิดยืดตีเสียไม่ได้นะผมโอ้ต้องบอกว่าเป็น story ที่โอ้เข้มข้นและดราม่ามากๆนะผมจบไปแล้วแต่ว่าประเด็นมันก็ยังค้างคากันอยู่ นั่นก็คือแบบเล่นสุดนะผมจนแบบอาวุธหายกันเลยนะผมเสียไม่ได้นี่คือโดนอะไรไปบ้างนะน่าจะเป็นมาเชแดงแล้วก็มีดนะแล้วก็ไม้พูนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็คือมูลค่าที่เขาเล่นกันเนี่ย 25M แต่ว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปไกลมากอะไปไกลจนถึงเกือบ 100M ได้นะผมประมาณ 90 นะก็เป็น story ที่ SMD เนี่ยคือสู้เต็มที่แล้วแหละ แต่ด้วยทรัพยากรรวมถึงการเข้าใจกันในแก๊งใน team fight เนี่ย NTR ทำได้ดีกว่าเลยเป็นฝ่ายที่สามารถที่จะเอาชนะไปได้นะผมเดี๋ยวเราไปย้อนชมสัก fight ดีกว่าสั้นๆเดี๋ยวเปิดเพื่อนได้ชมเนาะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะจริง story เนี่ยผมไม่ได้ติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบด้วยก็คือมาดูย้อนหลังด้วยแหละนะผมโอเคเดี๋ยวไปชมกัน
อะไร จอไอ้เหี้ยล่วงไปดิโง่ อะไรไอ้เหี้ยโง่กระจอกไอ้เหี้ยไหวเปล่าเฮ้ย จอไอ้เหี้ยหนีไปไหนหนีไปหนูลิงเลยนะมึง มันมาแล้วเว้ยวางไปเลย
รถกบดำหมดเลยนะฝั่งมันอะหมดเลยนะฝั่งมันอะ
เหี้ยเอ๋อล่วงดิมึงไอ้ควาย
เฮียจะเล่นตรงไหน เล่นไปเลยเล่นไปเลย เอาแม่งนี้เอาแม่งนี้
เยอะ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 
เหี้ยเสียกันเหี้ยเสียไหนเนี่ยพี่ลงเลยรวมเลยรวมเล่นเลยรวม
แล้วเอ้ยรวมลงนี้รวมลงเล่นนี้รวมลงเล่นหน่อยรวมลงเล่นหน่อยบอกเอ็มดีหน่อยเฮ้ยกระจายบอกเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงอะ
รวมลงเล่นหน่อยรวมลงเล่นหน่อยบอกเอ็มดีรวมลงเล่นหน่อยเฮ้ยรวมมามู
กูเอ็มดีอาร์เหมือนเลย
เดียวกูรู้อย่างเดียวปากมึงดีแต่กูไม่รู้
อะไร ดังๆหน่อยดิ ดังๆหน่อย
ลงนี่ลงไปเล่น
แถวไหลลงอะไรมึงไอ้ดำจอมปลอม
ลงนี้ลงนี้
อะไร โง่ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยมึงยิงอะไรล่วงไป
เหี้ยอะไรมึงไม่ไหวเหี้ยอะไร
อะไรมึงไหวเปล่า
มึงไหวเหี้ย
อะไรมึงแทงอะไรน้องกูไอ้กระจอกอะไร อะไรมึงอะไรมึงอะไร มึงอะไรล่วงไป
ไปไหน
เฮ้ยหลุยหลุยหลุยเบาๆหลุย
ข่าวนี้ปืนมันจะขึ้นคำนี้
เพื่อชุบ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 
เฮ้ยมันอยู่หลัง
ไหวเปล่าไหวเปล่า
โอ้มันไป
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้ดูเพื่อชุบหน้าเร็ว
ตีเลยเฮียบอกไม่ได้เก่งควายโง่นะเฮีย
ตายนะมึงไอ้เหี้ยกระจอก
เพื่อมาชุบหน่อยเพื่อมาชุบหน่อย
เฮ้ยเอามันไปดิ
มึงจะไปไหนมันก็โดนพวกกูไต่ก็ยังกากจะเสียฟอร์มแอคไอ้เหี้ยกากมึงโง่อ่ะมึงโง่
เฮ้ยมันรู้เพื่อนไปช่วยมึงไม่เห็นหรอกระจอกจัด
โง่เหี้ย ไอ้สัส กระจอกไอ้ควาย
เฮ้ยมึงเอาเห็นเพื่อนตายปะเนี่ยเอาตี้ตาย
เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สุดดำจำปอมไอ้ควายเหี้ยโง่
ดูเขาด้วย โฟกัสหน่อยโฟกัส
กระจอกจัดไอ้เหี้ยเอาศพมันไปดิ
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันจะหมดแล้วมึงเห็นสีดำไหมเนี่ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยดิ
ชุบเพื่อนโอ้ชุบเพื่อนเดี๋ยวเลย
เฮ้ยมันตายเยอะมันตายเยอะมาก
อุ้มมันมาด้วยอุ้มมันมาด้วยเหี้ยมันไม่ได้เก่งเลยมัน
เฮ้ยมันจะหมดแล้วดันเข้ามาหน่อยเอ็มดี มันจะหมดแล้วมึงเห็นเพื่อนมา ปิงไม่ตายไม่ตาย
เพื่อนกูยังไม่ตายควาย ไอ้ควายเอา
โทษโทษโทษ เฮ้ยแม่งจะตายแล้ว
อะไรมึงทำเหี้ยอะไร
ไอ้มึงทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยมึงหนีไปไหนวะอีกาบ้านหนองกึ่ม
ดีชูเพื่อนเยอะ
ไปไหนอีกาบ้านหนองกึ่ม
โง่ไอ้เหี้ย
ศพมาหน่อย ชุบไปนี้
ไหว
ว่ากูตายเฮียห่วย เฮ้ยอีนี่ปากดีควายไม่ดันมาไว้เอ็มดี
นำเฮียอะไร นำเฮียเพื่อนเฮียอะไรนำเฮียอะไรมึงดูเฮียอะไร
โอ้
ไอ้เชี่ยโง่ไอ้สุดดำจอมปลอมเพศ
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วย
ตายซะ
หลุดพ่อ ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้โง่
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะเนี่ย
มาส่ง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 มามีไหม
กูเล่นไอ้ตาตาลองไว้ตาข้างหลังตาตา
ไหวนะ
เอาศพมันมาเอาศพมันมาเอาศพมันมา
จะชนะอยู่แล้วเนี่ยตอนแรกอะ
ศพมันมา
เมื่อกี้เขาบอกไหววะ
ฟังดิค่อยๆดันดิ
ไอ้พวกที่บอกไหวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยทำไมมันเงียบวะ
ตอนแรกไหวจัดเลยเฮีย
คืนเหี้ยคืนมโนไอ้เหี้ย เฮ้ยไปช่วยเขาไม่ดี
ไม่เน้นชุบเพื่อนนะเฮียเหมือนจะแพ้เนี่ย
มันจะเพื่อนเรามันจะเพื่อนเรามาดิขึ้นมาขึ้นมาขวาข้างหลังข้างหลัง
ให้มันแหกปากไปเหี้ยให้มันแหกปากไป
ปนอยู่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  ดู โอ้ยมึงยิงกูปนไม่ได้เพื่อน
ไม่รู้
ไอ้ชุบหน่อยดิชุบหน่อยดิกูดีหมด
ชุบไปไหนเนี่ยชุบนี้
ห่วย
ไม่มีที่ไอ้สัตว์มีแต่ปากไอ้
ไม่ห่วยเฮ้ยไม่ชุบกันไอ้เฮีย ไอ้หลุยเตือนดิไอ้หลุยมันทำไมอ่ะ
มุ้ยไอ้เต้าแก๊งเสียตลอดที่โง่ควาย
กิ๊กก็ไหวนะ
ให้เพื่อนชุบตลอดมึงต้องยิงตัวปืนมันให้ร่วงก่อน
ยิงไปเยอะแล้วมันต้องลงไปเล่นไง
ฟังนะสีน้ำเงินที่กูรู้จักก็มีแต่บีซีไหลควาย
พูดดีเฮียมึงพูดดีแหกป่าดีสัตว์อ๋อลืมไปตายอยู่
เหี้ยคาตีนกูเนี่ยไอ้สัตว์พวกมึงคาตีนกูเนี่ยมึงรู้กูเนี่ยมึงรู้มึงคาตีน
มึงไม่มีมีแต่ปาก
มึงเห็นไหม มึงรู้มาโดนมาเชกูอีกปะไอ้สัตว์
เสียงดังมาก่อนแต่ไม่ไหวงงจังเลยงงจังเลย
กูน่าสมเพชปากมึงไหวเหี้ยสมเพชหายไอ้สัตว์
นะมึงไอ้เหี้ย
มึงฟังนะมึง
รอบเนี้ย เก็บอาวุธมึงไว้ดีๆนะไอ้เหี้ยระวังจะหายกันหมดตัว
ยังบัฟหลุดพ่ออยู่เลยไอ้เหี้ย
พอเว้ยเพื่อน
อุ้มศพมันอุ้มศพมัน
ทำไม
โฟกัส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 
วายทำบัฟ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้จอนจอนอยู่ไหนจอน
เฮ้ยใจเย็นพี่เจน
ไหวนะกูบอกเลยนะไหวนะไหวเลยแหละ
เอาไป2.0
ทุกคนต้องมีศพ
ศพอุ้มศพ
อุ้มศพแล้วขึ้นรถเร็ว
เมื่อกี้ไหวนะเว้ยกูบอกเลยเมื่อกี้ไหวมากไหวไหวไหวจะจัดเลยเมื่อกี้คืนจัดเลย
อุ้มหน่อยเร็ว
ฮัลโหลเอาศพ
เล่นแบบเดิมอ่ะเล่นแบบเดิมเมื่อกี้ยังไงก็ไหวเว้ย เมื่อกี้กูแบบไม่คือเข้าใจป่ะคือมันล้มเยอะผมก็ต้องลงไปเล่นแล้วจังหวะนั้นอ่ะ มันตายเยอะอ่ะ
ไอ้จอนอยู่แถวนี้เปล่า
คันนี้คันนี้เมฟคันนี้ไอ้เมฟคันนี้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
แก๊งอย่างควาย
เฮ้ยติดกูติดไม้กูเห็นไม้ตรงนี้ขยับขึ้นหน่อย
เดี๋ยวมึง
ไปเหยียบหน้าหน่อย
สวยแล้วเว้ยเมื่อกี้
ฟังพอเพื่อนไอ้ตู้พอแล้ว
มึงอะไร
แค่นั้นแหละ
ตำรวจมาเราเอาตำรวจมา
เฮ้ยจริงแก๊งไหวเป้า
เสียไม่ได้เสียตลอด
เฮ้ยเสียตลอดเลยอ่ะแก๊งจะแตกอีกแล้วนะ
เสียตลอดมาดีๆ
แก๊งยาวตายควายไม่ตาย
ไปอะไรไปอะไร
ไปดีกว่ามึงแตกแน่ฟังนะฟังดีนะ
เสียไม่ได้แก๊งแตก
เตียงเตียงเตียง
แก๊งแตกจริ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 งน้อง
เจนพี่ใจเย็นอยู่นะ
แก๊งแตกแน่มึง
ควาย
หลบหมอหลบ
แก๊งแตกแน่มึงแก๊งแตกแน่มึง
พี่ใจเย็น
แก๊งแตกเลยไอ้ไอ้มึงอยากอมนะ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 ควายมึงอยากอมนะควายตอนเหี้ยโง่ไอ้ควาย มึงมานี่ดิไอ้ตอน
เฮียอะไรเสียตลอดบ่นเฮีย
มึงแก๊ง
ทำเหี้ยอะไรวะล่ะ
ตลอดเลยบ่นเหี้ยอะไรเหี้ยตอนไอ้ควายบ่นเหี้ยอะไรเหี้ยโง่ฮะแตกแน่เหี้ยตอนแกมึงแตกแน่ตอน ไอ้ควายตอนอยู่ไหน
มึงดึงเพื่อนด้วยนะ
ดึงด้วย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 
กูโดนไม้เพื่อนไอ้เหี้ยกูโดนไม้เพื่อน
มึงยิงดิมึงยิงดิยิงดิกูเองยิงดิเดี๋ยวกู
เฮ้ยกูตาย
เฮ้ยไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
เอ้ยใครหลุดอ่ะเอ้ย
ล้มนะล้มนะไม่ตาย
นะรีบกลับไปดึงเพื่อนมานะกลับไปดึงเพื่อนมาด่วนเลยขอด่วนเลย
ชุบไม่ได้คนล็อกโดนล็อกก็ชุบไม่ได้
ปล่อยอะไรอะผมไปแทงกับเขาข้างหน้าเนี่ยตำรวจไหวไหมเนี่ย
ปล่อยไม่ได้มันปล่อยล็อก
เขาล็อกผิดแล้วเขาโดนแทงตายเขาบอกขอโทษครับข้างหน้าน่ะเขาล็อกผมผิดผมไม่ได้เจตนาแทงตำรวจเลย
เอาเราให้คนในแก๊งเราปลดให้ไหมเพราะว่าผมปลดผม
เขาล็อกผิดอ่ะเขาล็อก
เรายิงช่วยเพื่อนเลยไม่เป็นไรอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะ
เขาล็อกผิดอ่ะครับตำรวจ
ช่วยไม่ได้นะไม่งั้นผมจะช่วยเพื่อนจริง
โอเคไปช่วยเลยครับไปช่วยเลยโอ้โห
เบียม
ไปหลุยล็อกพิงหน่อยหลุย
ไม่มีหมดแล้ว
มีอะไรบ้างเนี่ย
ดูให้หน่อยตำรวจข้างในล้มเยอะไหมจะได้ไปดึงออก
สภาพทำทรงจะตีตำรวจเหมือนแก๊งใหญ่แต่ทำไม่ได้กูก็งง
เนี่ยเพื่อนตายเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอเนี่ยไอ้หลุยมึงเห็นเพื่อนไหมเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
มึงชุบดิชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนมาชุบดี
ชุบแล้ว
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
อย่านะอย่าเอาศพนะ
ผมเอาไม่ได้
ผมชุบเองผมชุบเองผมมีผมชุบเองพี่
เฮ้ยกูเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยถ้ากู
โอเคครับโอเคครับปล่อยแล้วครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับปล่อยแล้วครับ
ห่วงเพื่อนเราก่อนห่วงเพื่อนเราก่อนห่วงเพื่อนเราก่อน
เพื่อนเราอยู่หน้าบ้านมันอ่ะพี่
เฮ้ยชุบกู
ห่วงเพื่อนเราก่อน
เข้ามาเอาเข้ามา
โทษครับคุณตำรวจโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ผักชุบเลยตรงนี้แหละผักวงใหญ่
โอ้ตลอผมไม่เกี่ยวเลย
ผักวงใหญ่
มาทำผมเฉยเลยผมรั่วเลย
ผักเฮ้ยผักแกทำอะไรอ่ะ
อย่าดึงศพเพื่อนนะ
แกชุบตรงนี้เกิดหมดเลยนะเนี่ย
หมอครับอุ้ม
ไหนลอง
เออชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
หมดดิหมดดิหมดดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยตำรวจอยู่ผมตำรวจตำรวจอยู่ไง
ตำรวจเลยตำรวจ
ปนหน่อยปนหน่อยปนหน่อยครับ
ตำรวจครับเขาสั่งถอดแล้วคุณตำรวจ
เขาสั่งถอดแล้วเนี่ย
ตำรวจมีสติเลยตำรวจ
ตำรวจมีสติหน่อยเขาสั่งถอดแล้ว
นี่
ตำรวจมีสติแล้ว
เอฟดีมึงแก๊งแตกแน่
ไหนไหนใครบอกว่ากูร้องไหน
แล้วพวกมึงหนีไปไหนไอ้เหี้ยขวาจอไอ้เหี้ยขวาจอ
ไหนมึงบอกกูร้องก่อนร้องอะไรไหน
แม่จ๋า
มาดิดิ
ควาย
ไม่เอาไม่นี่
ต้องตลกมึงมาดิ
ตู้ทำไรตู้ทำไรตู้
ทำไรตู้ทำไร
ไอ้
ตู้ทำไรตู้ทำไร
ไม่ไหว
แม่
แตกแล้ว
ไอ้มึงฟังกูนะ
ขยะไอ้เหี้ยแกขยะ
แกมึงแตกแน่
เหี้ยแกขยะ
แกมึง
แตกแน่ตายเลยแตก
ไม่ไหวเลย
แกมึงแตกแน่
เหี้ยแกงแตกแน่พวกมึงอ่ะ
แกมึงแตกแน่อาหารหวานของข้าวแกมึงแตกแน่
พี่กูเอามึงแน่ยี่แก๊งแตกยี่แก๊งสวายยี่สิบไม่ได้ควายหมาปัญญาอ่อน
เออได้กี่วับไปว่ะ
สวยสวยสวย
แก๊งขยะแบบนี้อยู่ไม่ได้แตกแล้วมึงไอ้เหี้ยลกประเทศยังโง่
ไม่แก๊งมึงแตกแน่ไหนไอ้เหี้ยตอนอยู่ไหนปากดีๆอยู่ไหนปากดีๆอยู่ไหนแก๊งมึงแตกแน่
โดนบีซีช้อนไหม
มึงโดนบีซีตีต่อ
สีน้ำเงินสงสัยไม่ได้ใส่แล้วมั้งเหี้ยสงสัยที่ใส่สีเหลืองเหี้ยโง่
รถหลุด
วางได้ไหม
ไม่
เพื่อนอย่าวางศพ
ไม่ไหวบอกเว้ย
ดูทรงนะสีน้ำเงินใส่
อุ้มมาหน่อยอุ้มหน่อยเดี๋ยวมา
ไม่ไหวบอกได้นะเว้ยเสียไม่ได้เพราะมันจะเสียตลอดอยู่แล้วไงมึงห่อเลยห่อแล้วออกไปเลยห่อแล้วออกไปเลยทุกคนฟัง
มึงคิดสีสูนใหม่ไว้หรือยังวะ
สีเหลือง
น่าจะกลับไปใช้สี
เนมซีเนมซีต้องเบิกอันนี้วะ
ไม่สีเหลืองก็สีชมพูหมอพวกมันดีอ่ะ
อยากคุยสีสูตรแต่ยังโง่อยู่เลยพวกควาย
ที่บีซีมึงฟังกูนะที่บีซีเขาไม่เอามึงเพราะเขาไม่ได้กลัวมึงเขากลัวโอเวอร์มึงอย่าละเมออย่าเพ้อฝันไอ้ควาย
อ้าวทำไมคนนี้เกิดอ่ะ
เอ้า
แค้นมาเหรอ
แก๊งมึงแตกแน่มึงไปไหน
ตัวหลุดตัวหลุดตัวแหลม
แก๊งมึงแตกแน่
ตัวแหลม
แหลมเหรอมึงอีกควาย
เหี้ยเหมือนจะได้แต่ก็เสียตลอดงง
เฮ้ยพี่ไปเจนพี่
ไม่
เหมือนจับ
ไม่พี่ฟังผมที่บีซีไม่เขาไม่เอาพวกมันอ่ะเขาไม่ได้โกงพวกมันหรอกเขาโกเวอร์มึงอย่าระหงตัวเองไอ้ควาย เขาดูจากบอกพระจันทร์ยังรู้เลย โง่เหี้ย เล่นได้แค่นี้ให้สอนเล่นปะอย่าปัญญาอ่อนฮะ เฮ้ยมึงห่อมันให้หมดเลยได้ปะห่อแล้วออกเลยได้ปะจะได้กระจายเคส ห่อแล้วออกเลยปะห่อแล้วออกเลย มันกระจายเคส
เปิดตัวหน่อยเปิดตัวค้างเลยเปิดค้างเลยเปิดค้างเลย
ห่อให้นะเจอห่อให้
ออกมาจากข้างบนนะ
มาเดี๋ยวกูแจกห่อเดี๋ยวกูแจกห่อเดี๋ยวกูแจกห่อ
เคโกมันโดนเหรอวะ
ไอโก แป๊บนึงนะ
น่าจะโดนหมดปะ
เลขอะไรเลขอะไรเลข
แม่
ตอนนี้เพื่อน
ไอ้ไปมึงโดนปะสรุปอะศพ
3.5แต่โก
ไอเพื่อนห่อนะเลขอะไรอีกเอาคนอีกคนนึง
อุ้มไม่ห่อไม่
ไม่ห่อครับพี่ไป
โดนหิ้วไปปะเนี่ย
ไปห่อไปห่อ
ไม่รู้ไอ้โกหายไป
ไอพี่เมลดูไหมหน่อยจะได้ให้มันมาขับมาแตง
มันโดนตำรวจยิง
ไม่ไปแล้วมึงออกไม่ได้
เดี๋ยวค่อยหมก
ออกไม่ได้
เป็นที่ห่อแบ่ง
ไม่ทำไม
ยิงออกไม่ได้
พี่โลก่อน
ไม่แล้วทำไมพ่อยเล่นออกได้
ก็ออกได้หมดเลยพี่กูออกได้ไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็คือ
เคหรอ
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลพี่จ้ามาโดนยิงร่วงผมแล้วผมรอมันกลายเป็นเสียไปเลยเสียไปหนึ่ง
เออกูมึงฟังกูนะกูโดนหลอกอ่ะกูหลอกเชื่อไอ้เหี้ยตู้อ่ะกูวนเข้าไปสองรอบกูยังออกได้เลยกูรั่วเลย
กูวนเข้าไปเลยน้อย
เว้ยมันออกไม่ได้จริงๆผมได้มาแค่สองศพที่ไม่มีบูอ่ะ
ไปเลย
ห่อเสร็จแล้วต้องอุ้มเลยปะ
อยู่โรงพยาบาลกลาง
อุ้มเราไปเลยอุ้มทิ้งไปเลยอุ้มเราไปเลยอุ้มเราไป
พี่แบรี่อยู่ไหนอะพี่แบรี่
อุ้มไปเลยปกติอ่ะอุ้มปกติ
ไอ้เคสพวกนี้มันหายกี่โมงมันอยู่ไหนวะ
3 4
ไปเลยเอ้ยมึงเอา BF อุ้มเลยเหรอเอ้ยมึงอยากไม่มึงอยากมันไป
จะไปพาวจะไปพาว
มึงเอา ABF อุ้มเลยแก๊งมันไม่ชนะเราหรอกนี่มาย่ายอ่ะ
ไม่ต้องเอาเบียร์อุ้มหมอเพื่อน
มึงเอาคันอื่นไปดิชินมึงเอา BF อุ้มไปเลย
ไม่มีรถต้องไปพาวก่อนต้องไปพาวก่อน
ไปคันอื่นก็ได้ชินไปยื้อเคสอย่างเดียว
ผมอยากอุ้มพี่
เอา BF ไปอุ้มเลยนี่มึงฟังกูแก๊งไม่ชนะมันชนะเราหรอกไปไปไป
เฮ้ยแล้วมันไปพาวก่อนไม่ได้หรอแค่ไปพาว
ไปไอ้แล้วมึงอย่าไปต่อยแพ้มันอีกนะเว้ย
ไปพาวรถไอ้นี่มไปพาวรถ
เฮ้ย เฮ้ยมึงฟังมึงขึ้นรถแล้วไปเลยขึ้นรถแล้วไปเลย
ตัวแหกยาวอ่ะมีสองศพอ่ะจะเทไปอีกหนึ่ง
มาเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เขาโคเกงเขาโคเกงขึ้นมา
รอเคอยู่ไหนมาขึ้นเบมดิมีเออาร์เซเว่นดิ มึงต้องโฟกัสศพในบ้านอีกศพหนึ่งเมลอย่าเหม่อเมล
นึงหารถอยู่ตู้กัน
ครับผมก็จบลงแล้วเนาะจากที่ได้ดูเนี่ยอันนี้ที่เป็นแค่ fight บางส่วนเนาะเลยก็คือจากที่ดูเนี่ยกากิไม่ใช่ NTR เนี่ย fight กับเสียไม่ได้เนี่ยคือเหมือนตอนแรกเนี่ยเหมือนเสียไม่ได้จะมานะแต่ว่าพอแบบยืดเยื้อไปเรื่อยๆเนี่ย NTR refight กลับมาแล้วก็ด้วยวิธีการเล่นที่ NTR เนี่ยผ่านทั้ง โอเวอร์เองหรือว่าดูไว้เนี่ยชนแก๊งใหญ่ๆจนเขารู้วิธีการเล่นมาปรับใช้ในแก๊งของตัวเองเนี่ยทำให้แบบ refight กลับมาได้แบบเก่งมากแล้วก็สามารถเอาชนะ SMD ได้แบบหลายๆ fight เลยครับผมแล้วก็ดักตัวหลุด SMD ได้แบบคือ SMD เสียเปรียบในเรื่องของ การเล่นแบบกับแก๊งที่แบบว่าแก๊งใหญ่อะแบบแก๊งใหญ่ แต่ว่าถ้าแก๊งในแบบ tier เดียวกันใน MD ก็ไม่เป็นรองนะ แต่ว่ากับ NTR พวกเนี้ยซึ่ง NTR จะอยู่ในระดับเดียวกับ Over แล้วก็ดูไว้นะ ก็คือสู้ได้แบบจนแบบอาวุธหายอะแต่ว่า SMD เป็นอีกหนึ่งแก๊งที่เล่นเล่นสนุกนะ จากที่ดูเล่นสนุกแล้วก็รู้ว่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยก็จะเล่นก็คือเล่นให้แบบเล่นให้สุดก็ผลออกมาก็จากที่รู้กันนะผมโอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้นะผม story นี้นะผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ